พวกต้นมงต้นไม้เหมือนจะอยู่เหมือนทางแถวทางภาคเหนือเลย
เหมือนเลย นี่มันขึ้นมาเท่าไหร่ความสูงอยู่ที่เท่าไหร่ นะความสูงมันอยู่ที่เท่าไหร่
ถึงกิโลหรอกมั้ง หรือไม่ก็เมตรไอ้พัน <coughs> พันเมตรกว่า
แล้วพวกภาคเหนือมันเท่าไหร่
มันเมตรเป็นเป็นกิโลขึ้นอ่ะ
มันก็พันพันสี่พันห้า
เออ
พันสองพันสอง
แต่นี่คงไม่ถึงหรอก แต่ว่าอย่างนั้นมันมันมันเทือกเขาตะนาวศรีอะ อยู่ต้นไม้ใหญ่
เหมือนกับล้อรถแกยังไงแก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 
ๆอะไร
ล้อรถแก
ทำไม
ปุ๊บ แล้วมันเป็นทางมันนั้นเอง
รอรถอะไรเสียงอะไร
เออ
ดังป้ายทะเบียนข้างหลังก็ดิ
มีความรู้สึกมันเบี่ยงวิแบ่งแต่ แบนมันรั่วมันแฟบเปล่า ก็หามาสร้าง สร้างทางสร้าง เขามาอยู่กันทำไมตรงเนี้ยที่ ที่จะไป
เป็นเหมือง
ทำ
มันเป็นเหมืองเก่า
เมืองอะไร
เหมืองแร่ วุนเฟรม แร่วุนวุนเฟรม
ก็เจาะไอ้ขุดเจาะกันไปจนหมดแล้วก็เลยย้ายที่ก็เลิก
เออ ไม่ไม่หมดแต่ว่า ราคาเหมืองแร่ตอนนั้นตกต่ำ เลยต้องปิดเหมือง ที่อ่านดูเขาปิดเมื่อตอนปีสองเจ็ดเองมั้ง
คุณเกียวกระจกขึ้นบอกห้ามให้อาหารลิงแสดงว่ามีลิง ไม่เหมือนเขาใหญ่ มานั่งรอเป็นทางเลยอาหารเต็ม
รถเยอะอะไรอย่างเงี้ยน่ะ
ไม่ต้องหากินนะพวกลิงพวกกวางมาหาอยู่ตามบ้านพักบ้านคน ว่าให้มันมันเคย
เคย ทำให้สัตว์เสีย <coughs>
ไอ้กวางอ่ะหน้ามือหน้ามือเริ่มมาจะขึ้นบ้านอย่างเดียวมีอะไรวางมันตรงโต๊ะกินหมดลิงเลิงมาดึงกินกระลุยกระจาย กินมามาหากินตามบ้านพัก
อากาศเย็นยังกับเปิดแอร์เลย
ตั้งแต่วันพุธอุณหภูมิมันลดลง สี่ถึงหก องศา แถวเนี้ยแถวเหนือแถวอะไรอ่ะ บนยอดดอยมันอยู่ที่ประมาณสิบ ข้างล่างมันก็สิบเจ็ดสิบแปด ยังไม่เย็นมาก จ้ะ อากาศผิดกับกรุงเทพเลย กรุงเทพเห็นจะหนาวยิ่งที่ฉันอยู่นู่นน่ะโอ้โห ร้อนระเบิดระเบ้อค่ะถึงแบบไม่ได้มีความหนาวเลย แต่จะว่าไปปีนี้บ้านปู่ยังไม่มีลม